เอาละก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนการขับเครื่องร่อนกันนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆที่ใครๆก็ขับได้นะครับ ผมเชื่อว่ายังมีหลายๆคนที่ยังไม่สามารถขับเครื่องร่อนได้นะครับ เพราะว่าเครื่องร่อนเนี่ยมันค่อนข้างจะขับยากใช้เทคนิคนิดนึงนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรารู้วิธีการขับมันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็สำหรับการขับเครื่องร่อนนะครับ สิ่งที่ต้องรู้นะก็คือการบังคับความเร็วนั่นเองนะครับ โดยเครื่องร่อนเนี่ย หลายๆคนก็จะรู้นะครับว่าถ้าเรากดวาล์วเพิ่มเนี่ย มันก็จะค่อยๆเร่งความเร็วใช่ไหม ถ้าเรากดค้างไว้มันก็จะเร่งจนสุดนะครับ แต่ว่าจะมีสักกี่คนนะครับ ที่จะรู้ว่าเครื่องร่อนเนี่ย มันสามารถถอยหลังได้นะครับ ก็วิธีที่จะทำให้เครื่องร่อนเนี่ยมันถอยหลังนะครับ ก็ให้กดวาล์วรถนะครับ กดวาล์วรถค้างไว้แล้วขีดความเร็วเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะ มันจะทำให้เครื่องร่อนเนี่ยมันถอยหลังนะครับ เวลาที่เราไปชนต้นไม้หรือว่าสิ่งกีดขวางนะ ที่เราไม่สามารถเดินหน้าต่อได้ก็ให้เรากดวาล์วรถค้างไว้นะครับ มันก็จะถอยหลังไปแล้วก็บังคับซ้ายขวาเพื่อหลีกเลี่ยงมานะ โอเค อันนี้ก็เป็นการบังคับความเร็วนะครับ อ่า แล้วก็สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือให้ดูทิศทางนะครับ ว่าเครื่องร่อนเนี่ยมันหันหน้าหันหน้าไปทางไหนนะครับ อ่า ถ้าเครื่องร่อนมันหันหน้าไปในทางที่ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับ ให้เราหันหน้าไปทางที่มันเรียบหรือว่าขับตามถนนก็ได้นะครับ ส่วนมากเครื่องร่อนที่มันจะสามารถร่อนได้เนี่ยมันจะต้อง อ่า มีถนนเรียบๆนะครับ ให้มันสามารถทำความเร็วได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เพราะว่าเครื่องร่อนถ้ามันทำความเร็วไม่ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะไม่สามารถขึ้นบินได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันหันหน้าไปในทิศทางที่มันไม่เรียบนะครับ ก็ให้เรากดวาล์วเพิ่มนะครับ กดนิดหน่อยนะครับ กดแค่ให้มันขึ้นขีดนิดหน่อยเนี่ยประมาณเนี้ยสักสักสามสิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ให้มันหันหน้าไปทางตรงๆก่อนนะ บางคนนี่พอมันหันหน้าไปทางดี <laughs> ไม่สนใจนะครับอัดสุดไปเลย สรุปว่าเครื่องร่อนมันหันหันหลบไม่ทันนะครับ มันก็ไปชนต้นไม้ชนสิ่งกีดขวางหรือว่าไปตามถนนที่มันไม่เรียบนะครับทำให้เครื่องร่อนเนี่ยมันหัวปักได้นะ โอเค เราก็เนี่ยเห็นไหมค่อยๆขยับมันนะครับ พอมันหันหน้าไปในทิศทางที่มันเรียบแล้วเนี่ย เราก็อัดสุดไปเลยนะครับ กดวาล์วเพิ่มจนสุด แล้วก็รอให้ความเร็วมันถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าความเร็วไม่ถึง เจ็ดสิบ เนี่ย มันจะไม่สามารถขึ้นบินได้นะ เห็นไหมง่ายไหม โอเค เมื่อกี้ก็เป็นเทคนิคการหาทิศทางนะครับ หาทิศทางในการขึ้นบินนะ แต่ที่ยังไม่ได้บอกก็คือ เวลาเชิดหัวขึ้นนะครับ อย่ากดค้างจนเกินไปนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้มันโต้ลมแล้วก็มันตกลงที่เดิม เพราะว่า มันต้องให้มันไปนะครับ ต้องให้มันค่อยๆล่อนไปก่อนนะครับ ค่อยๆขึ้น อย่าไปบังคับมันขึ้นจนเกินไปนะครับ จน จนมันร่วงลงมาที่เดิมนะ โอเค ก็มาดูนะครับ ในการขึ้นบินเมื่อกี้นะ เนี่ยเราจะปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยมันไหลไปให้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่า พอตัวเลขถึง เจ็ดสิบ ปุ๊บ เราก็เชิดค่อยๆเชิดหัวขึ้นนะครับ เนี่ย เชิดกดปล่อยกดปล่อยนะครับ พอมันขึ้นแล้วเราก็กดปล่อยนิดนึง เนี่ย พอเห็นต้นไม้เราก็หลบได้นะครับ โอเค พอรู้สึกว่าเครื่องร่อนมันกำลังจะหยุดนะครับ เวลาที่เราเชิดหัวขึ้นแล้วเหมือนมันเหมือนจะหยุดเนี่ย ให้เรากดหัวลงนะครับ เพื่อให้ความเร็วมันเพิ่มขึ้น อ่า เห็นไหม ก็ขับได้ละ สบายๆนะครับ ส่วนตอนนี้น้ำมันหมดนะ พอน้ำมันหมดก็อาจจะต้องหาจุดลงจอด นะครับ มันจะลงจอดยากนิดนึง ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ถ้าเราจะลงจอดเนี่ย ให้เราดิ่งหัวปักลงไปเลยก็ได้ในจุดที่เราอยากจะให้มันลงนะครับ ว่าเครื่องร่อนเนี่ยมันจะลงจอดยาก ลงจอดยากมากๆเลย โอเค อันนี้ <laughs> มันน้ำมันหมดนะครับ โอเค ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ในการลงจอดเนี่ยให้เราทิ่มหัวลงไปเลยก็ได้ เพราะว่า น้ำมันมันมีแค่ขาไปมันไม่มีขากลับนะครับ หรือว่าใครมีน้ำมันอยากจะใช้ต่อก็ วิธีการลงจอดมันก็คล้ายๆกับตอนขึ้นนั่นแหละ ค่อยๆลงนะครับ ค่อยๆลงแล้วก็ให้ ล้อเนี่ยมันขนานกับพื้น แล้วก็ไหลไปนะครับ ไหลไปเรื่อยๆ แล้วเราก็กดวาล์วรถนะครับ เพื่อ ดึงความเร็วมันถอยหลังนะครับ ไม่ให้มันไปข้างหน้านั่นเองนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปขับกันดูนะ ใครที่ยังขับไม่ได้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ว่าติดปัญหาอะไรตรงไหนนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะ ไปละ สวัสดีครับ